ผู้ป่วยมะเร็งที่ได้รับการ รักษาทั้งผ่าตัดเคมีแล้วก็ฉายแสงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ สิ่งที่ควรจะดำเนินการ อย่างเร็วที่สุด ก็คือการใช้วิธีการที่จะกำจัดเซลล์มะเร็งที่ตกค้างให้หมดไป ซึ่ง การที่เซลล์มะเร็งที่ตกค้างให้หมดไปเนี่ยก็จะมีวิธีการในการรักษาเป็นขั้นตอน กับข้อที่สองคือการเสริมสร้างระบบภูมิต้านทานกลับคืนมาคือให้ภูมิต้านทานสูงขึ้นไปในระดับที่ก่อนที่เราจะป่วยก็ลดความเสี่ยงในการที่มะเร็งกลับมาได้สูง ได้มีเอาผู้ป่วยมาสองกลุ่มเป็นผู้ป่วยที่ผ่าตัดแล้วเคมีแล้วฉายแสงแล้วถือว่าหายแล้วนะครับแบ่งเป็นสองกลุ่มกลุ่มละหนึ่งร้อยคนนะครับ กลุ่มที่หนึ่งเนี่ยก็คือให้ดูแลไปตามปกติคือตรวจตรวจติดตามไปห้าปี กลุ่มที่สองเนี่ยได้ใช้วิธีการรักษาเสริมสร้างระบบเม็ดเลือดขาวที่เขาเรียกว่า เอ็น เค Cell Therapy หรือการรักษาด้วย เอ็น เค Cell นะครับ เมื่อผ่านไปห้าปีเนี่ยกลุ่มที่หนึ่ง มีมะเร็งกลับมาใหม่สิบสี่คนครับกลุ่มที่สองมีมะเร็งกลับมาใหม่สองคนนะฮะในในกลุ่มที่มีมะเร็งเหมือนเหมือนกันระยะใกล้เคียงกันแล้วก็ใช้วิธีการรักษาเดียวกันนี่แหละ เพราะฉะนั้นก็คือว่าการเสริมสร้างเม็ดเลือดขาวให้แข็งแรงเนี่ยอาจจะป้องกันไม่ให้มะเร็งกลับมาได้อย่างน้อยเจ็ดเท่าเจ็ดเท่าก็คือ เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ การที่จะต้องเสริมสร้างระบบภูมิต้านทานซึ่งมีตั้งแต่การปรับเปลี่ยนอาหารการใช้ออกซิเจนบำบัดการใช้โอโซนบำบัดนะฮะ การเสริมสร้างระบบเซลล์ต่างๆอย่างเช่น natural killer cell อย่างที่บอกแล้วก็การใช้วิตามินและสารอาหารหลายตัวอย่างเช่นเราเคยได้ยินเรื่องจุลินทรีย์ใช่ไหมครับจุลินทรีย์ที่มีชีวิตเนี่ยเขากระตุ้นภูมิได้ระดับหนึ่งแต่ปรากฏว่าจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์พวกแลคโตบาซิลลัสบางสายพันธุ์นะครับทำให้ถูกตายด้วยความร้อนเนี่ยกระตุ้นภูมิต้านทานได้ดีกว่า จุลินทรีย์ที่มีชีวิตอย่างนี้เป็นต้นหรือการใช้สารสกัดทางยาที่เป็นเห็ดนะครับเป็นเห็ดทางยาต่างๆเนี่ยก็ล้วนมีส่วนช่วยกระตุ้นภูมิต้านทานได้การทำทรีทเมนต์ในการดีท็อกหรือว่าการล้างพิษเช่นการล้างพิษในระบบน้ำเหลือง การล้างพิษในลำไส้การล้างพิษในระบบหลอดเลือดการล้างพิษโลหะหนักกระตุ้นให้ระบบร่างกายเนี่ยมีการขับพิษออกออกจากร่างกายออกไปก็จะช่วยให้ภูมิต้านทานดีขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็ การเสริมสร้างระบบเซลล์ภูมิต้านทานต่างๆนอกเหนือจากล้างพิษแล้วก็มีการซ่อมเซลล์การฟื้นฟูเซลล์ แล้วก็ทานอาหารที่ปลอดจากสารพิษการทานผักผลไม้มากขึ้นต่างๆเหล่านี้ประกอบกันการออกกำลังกายด้วยการไม่เครียดด้วยก็จะส่งผลให้ทั้ง เซลล์ที่เหลืออยู่นะครับถ้าจะมีเหลือเนี่ยให้ถูกทำลายไปให้หมดแล้วก็ให้ระบบภูมิต้านทานแข็งแรง ที่จะต่อสู้ป้องกันมะเร็งที่จะกลับมาใหม่ได้นะครับ